โครงการ EcoBest เนี่ยเป็นโครงการของความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลไทย กับรัฐบาลเยอรมันนะครับในส่วนของ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราชเราได้รับคัดเลือกพื้นที่ตรงนี้เป็นตัวแทนในเรื่องของการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม ก็คือพื้นที่ของลุ่มน้ำของคลองท่าดีโครงการ EcoBest เข้ามาดำเนินการระหว่างปี 2555 ถึง 2558 นะครับอยากจะแสดงข้อคิดเห็นนะครับในส่วนที่โครงการ EcoBest เข้ามาดำเนินการในพื้นที่ตรงนี้ แยกเป็น 2 ประเด็นแล้วกันนะครับ ก็ประเด็นแรกคือเรื่องของชื่อโครงการเนี่ยครับโครงการ EcoBest ชื่อเต็มๆเนี่ยครับ ยาวหน่อยนะครับชื่อ โครงการเพิ่มศักยภาพนะครับการใช้มาตรการเศรษฐศาสตร์เพื่อคงคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ในเรื่องของการนำเศรษฐศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ผมยอมรับว่าเรื่องของเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะฮะเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับ คนในพื้นที่หรือว่าเจ้าหน้าที่ ครับแล้วก็เข้าใจได้ยากพอสมควรซึ่งทางโครงการเนี่ยก็ได้พยายามที่จะฝึกอบรมต่างๆเนี่ยครับที่จะมาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวชุมชนในพื้นที่ได้เข้าใจเรื่องของเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม ที่จะสามารถประเมินมูลค่าได้โดยมีจุดมุ่งหมายให้เข้าใจถึงกองทุนแทนคุณระบบนิเวศที่เราเรียกว่า PLATE PES PLATE นะครับย่อมาจาก Payment for Ecosystem Service นะครับ
คำว่า Payment for Ecosystem Services เนี่ย แม้จะเป็นคำภาษาอังกฤษ แต่ว่า ความจริงเมื่อดูแต่ละคำเนี่ยก็เป็นคำที่เข้าใจได้ง่ายๆนะคะว่าเป็นการ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้กับระบบนิเวศ เป็นเรื่องของความตกลงความเอื้ออาทรระหว่างผู้ที่ใช้ นะคะนั่นก็คือคนที่ได้รับประโยชน์จากระบบนิเวศ ซึ่งมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ กับ ผู้ที่เป็นผู้ที่ให้นะคะนั่นก็คือผู้ดูแลระบบนิเวศนั่นเอง
พอพูดคำว่าระบบเศรษฐศาสตร์ ก็ เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียว เรื่องระบบนิเวศกับเศรษฐศาสตร์มันไปกันไม่ได้มันเข้ากันไม่ได้แต่พอเอามาเชื่อมโยงเสร็จปั๊บเราก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นทีนี้ ประโยชน์ทางตรงกับประโยชน์ทางอ้อมการใช้น้ำเนี่ยคือประโยชน์ทางตรงแล้ว การผลิตอากาศการผลิตน้ำใช่ไหมการทำให้ระบบนิเวศการคงความหลากหลายของระบบนิเวศไว้เนี่ยคือตรงนี้เอามาใช้ได้หมดเลย
ขั้นตอนที่เข้าไปนั่งคุยเรื่องเศรษฐศาสตร์ในมุมมองของชาวสวนชาวไร่นี่มันมีต้นทุน ของการผลิต ต้นทุนที่มันมีอยู่ในระบบนิเวศที่เป็นธรรมชาติแล้วเราไปปลูกมังคุดปลูกหอปลูกทุเรียนนี่ อยู่รวมกับระบบนิเวศนี่เราต้องมองว่ามังคุด เป็นพืชชนิดไหนอยู่รวมกับ ป่าธรรมชาติได้อย่างไรแล้วก็มีการมาปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลอาชีพตัวเองดูแลการปลูกมังคุด รวมกับไม้ชนิดอื่นๆพืชชนิดอื่นๆที่มองเห็นว่าพืชระดับติดผิวดิน พืชระดับกลางพืชระดับสูงกว่ามังคุด หลายๆชั้น ก็ มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เอามาทำให้คน ข้างๆบริเวณพื้นที่ได้เรียนรู้รวมกันไปแล้วก็ก้าวไปสู่ของการ เป็นเจ้าสวนมืออาชีพอย่างยั่งยืน ครับนั่นคือในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครับ
EcoBest เป็นโครงการที่ใหม่สำหรับหลายๆคน การได้เรียนรู้ในเรื่องของการคิดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าของพืชแต่ละชนิดให้มากขึ้นละเอียดมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของพื้นที่ที่เราดูแลอยู่ความหลากหลายของพืช แล้วเรามาใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในการจับตัวนี้ ดังนั้นการที่เรามาร่วมกันเราก็ได้เห็นว่าพื้นที่ของสวนสมรมเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้น และทำให้ระบบนิเวศทำยังไงให้ความสมบูรณ์ที่เกี่ยวพันกันในเรื่องของรายได้เรื่องของมูลค่าของพืชแต่ละชนิดที่จะไปกันได้ มันก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา
เราจะทำยังไงในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้น้ำแล้วจะได้หาประโยชน์จากส่วนการใช้น้ำตรงนี้ส่วนหนึ่งวกกลับไปเพื่อที่จะ ทดแทนให้กับ คนที่อยู่ทางต้นน้ำให้เขาช่วยกันดูแลรักษาต้นน้ำให้ดีเพราะว่าถ้าเรามัวแต่บอกว่าเขาจะต้องช่วยกันรักษาแต่เขาจะต้องสูญเสียโดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับซึ่งถ้าให้เป็นปลูกต้นไม้ปลูกพืชสมรมอะไรต่างๆเนี่ยผลประโยชน์เขาอาจจะได้น้อยแต่การปลูกพืชเชิงเดี่ยวเขาอาจจะได้มากกว่าแต่การปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั้นมันทำให้เสียระบบนิเวศซึ่ง ผู้ใช้น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ใช้น้ำประปาหรือผู้ใช้น้ำที่เป็นเกษตรกร มันก็ควรที่จะมีค่าบำรุงเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาและก็ต้องตอบแทนคุณตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็ในเรื่องของกองทุนนะครับผมมีแนวคิด ว่าถ้าชุมชน รู้ถึงคุณค่าและมูลค่าที่เกิดขึ้น จากการที่ร่วมกันอนุรักษ์นะครับ ผมว่ากองทุนน่าจะเกิดขึ้นนะครับและสิ่งหนึ่งนั้นก็คือ แรงจูงใจซึ่งเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ชุมชนนี้ รักที่จะปลูกต้นไม้และอนุรักษ์เพิ่มมากขึ้นจากการที่มีกองทุนนะครับซึ่งเงินกองทุนที่ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะเป็นค่าตอบแทนหรือว่าเป็นเงินที่จะใช้ในการแทนคุณให้กับคนที่ดูแลและอนุรักษ์ป่าครับอนุรักษ์ต้นไม้ครับ
เป็นกองทุนระบบนิเวศที่เราได้จัดทำขึ้นในลุ่มน้ำคลองท่าดีเนี่ยซึ่งจะอยู่ภายใต้ สมาคมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนครศรีธรรมราชเนี่ยก็คิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ป่า ในเรื่องของการชดเชย ที่จะ ดูแลนะครับให้กับผู้ที่ดูแลป่าได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นคิดว่าอย่างนั้นครับ
เอาความคิดที่ผมอบรมมาก็ไปถ่ายทอดให้ชุมชนผมฟังว่า ต่อไปคุณ ใช้ทรัพยากรนะคุณต้องแบกภาระตรงนี้หนึ่งคือถ้าคุณใช้มาก ต้องเสีย เรื่องค่าทรัพยากรบ้าง ถ้า สมมติว่าการปลูกพืชแบบนี้ถ้าอยู่ในต้นน้ำนะครับ ถ้าคุณทำป่าชั้นเดียวแบบนี้นะแต่ว่าถ้ากลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอให้ทำเป็นป่าหลายชั้นปลูกพืชหลายชนิดขึ้นไปแล้วก็มีค่าบำรุงรักษาว่าพื้นที่นี้ คุณ จะได้ค่า เขาจะตอบแทนด้วยเงินว่าไร่ละกี่บาทแบบนี้นะ ถามว่าดีไหมครับดีแต่ว่าเราต้องขยายเรื่อง ความรู้ ให้ความรู้และความคิดเห็นของชาวบ้านในชุมชนด้วยว่าเขาจะรับ ได้ไหมสิ่งนี้ และ พอเขาทำแบบนี้แล้วท้องถิ่นเขาจะได้ อะไรบ้าง
ขอฝากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อยู่ในเมืองในเทศบาลนี่ช่วยลงขันกันหน่อยคนครัวเรือนละบาท2 บาท200 300พวกฐานะดีหรือว่าผู้ที่มีโรงแรมผู้ที่มีบ้านจัดสรรเนี่ยครับช่วยลงทุนหน่อย ขอให้เข้าใจว่าเราชาวตำบลท่าดีเนี่ยอำเภอลานกากำลัง ทำช่วยเหลือท่านอยู่ ในเรื่องการปลูกฟืนปลูกผักกูดปลูกต้นไม้ ดูแลต้นน้ำให้ชาวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย เวลาดูแล้ง ไม่ให้เกิดเรื่องขาดน้ำบริโภคและอุปโภคอยู่ขอฝากท่านที่อยู่ในเมืองด้วยช่วยเสียสละกันคนละบาท2 บาทเข้ากลุ่มกองทุนระบบนิเวศกองทุนนี้ดำเนินการช่วยพัฒนาให้คุณเนี่ยอยู่ได้สบายและคุณก็ได้ผลกำไรเรื่องน้ำ ที่พูดมานี้ก็ขอฝากให้ท่านอยู่สบายและผมมาช่วยดูแล ให้น้ำ ไหลให้ท่านได้ใช้ อุดมสมบูรณ์ตลอดไปขอขอบคุณครับ
ก็ทฤษฎีใครใช้ใครจ่าย นะครับใช้มากก็จ่ายมากใช้น้อยก็จ่ายน้อยนะครับตามทฤษฎีนี้นะครับเพราะทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเราในโลกนี้มีอยู่อย่างจำกัดนะครับถ้าต่างคนต่างใช้แย่งกันใช้ใช้กันมากมันก็หายไปแล้วก็หมดไป นะครับก็ พยายามรณรงค์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็หันมาร่วมกันในบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้มากยิ่งขึ้นก็ทำให้ผมว่าอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมเชื่อว่าลุ่มน้ำคลองท่าดีที่เราเข้ามาทำโครงการเนี่ย จะเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนเพราะว่าเป็นอันดับที่แรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับหรือเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ของเอเชีย นะครับถ้าว่าตรงนี้เราสามารถให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำนะครับคิดเองทำเองรักษาต้นน้ำดูแลคุณภาพน้ำนะครับควบคุมกำกับน้ำให้มีใช้ตลอดทั้งปีก็ ผมว่า ดีครับแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็เป็นไปได้สูงนะครับ
นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะคะ แล้วก็ จริงๆในชุมชนเองเรามีภูมิปัญญาเยอะมาก เรามีการดูแลรักษา ทรัพยากรธรรมชาติในแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว เพียงแต่ในช่วงเวลา 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสการพัฒนาที่มันโหมลงมามากเกินไปทำให้เราลืมรากเหง้าของตัวเอง เราลืมภูมิปัญญา แล้วก็ความรู้สมัยใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เหมือนจะทำลายภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราไปด้วยซ้ำจนตอนนี้คนในชุมชนเอง แทบจะไม่รู้เลยว่าเรามีความรู้อะไรอยู่บ้าง เรามีอาวุธอะไรที่จะรักษาทรัพยากรของเราได้บ้าง เราลืมมันไปหมดเลยแต่ว่า เมื่อเราได้ศึกษาเรื่องของระบบนิเวศ การแทนคุณระบบนิเวศกลับเข้ามาเนี่ย ทำให้คนในชุมชนเนี่ยหันกลับมามองตัวเอง และพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนเพื่อรักษา ทรัพยากร รักษาระบบนิเวศของตัวเอง ให้ยั่งยืนเพื่อชุมชนจะได้เข้มแข็ง อยากให้ชุมชนทุกชุมชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ทั่วประเทศนะคะ ดูแลรักษาระบบนิเวศในชุมชนของตนเอง
คือผมคิดว่า หน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างสมาคมเอ่ย EcoBest เอ่ยหน่วยงาน GIZ ที่มีงบประมาณ มีส่วนสนับสนุนในกิจกรรมเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ เข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการสร้างสื่อ สร้างสิ่งพิมพ์ ในการทำความเข้าใจกับ คนในพื้นที่ ที่จะเข้ามาช่วยในการดำเนินกิจกรรม ในเรื่องของการบำรุงรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัญหาของเราก็คือการขาดความรู้และความเข้าใจต่างหาก ถ้าว่าคนมีความรู้ความเข้าใจผมเข้าใจว่า ไม่มีใครปฏิเสธ นะครับที่จะสนับสนุนโครงการดังกล่าว
อ๋อค่ะ โดยความคิดจริงๆแล้วเนี่ยคิดจริงๆเนี่ยก็บอกว่าการพัฒนาเนี่ยมันต้องพัฒนาจากคนมาก่อนใช่ไหมคะโดยตัวเองเป็นครูพอเป็นครูปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการที่เราจะพัฒนาให้เด็กมีชีวิตที่ยั่งยืนนั้นมันหรือมาจากว่าจะต้องให้เขาพัฒนาในเรื่องของทุกอย่างเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์รวมพอองค์รวมปั๊บสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่านักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเขาอยู่ในโรงเรียนเขาจะต้องเข้าออกไปใช้ชีวิตในชุมชนฉะนั้นสิ่งแวดล้อม จะทำให้ชีวิตเขาอยู่ได้ถ้าหากว่าสิ่งแวดล้อมไม่ สมบูรณ์ต่อไปอนาคตเขาจะอยู่ไม่ได้ฉะนั้นเวลาเราจัดการเรียนรู้เนี่ยนะคะเราจัด บูรณาการในกลุ่มสาระต่างๆซึ่งเราจะจัดคนเดียวไม่ได้เราต้องใช้เข้าไปสู่หลักสูตรหรือว่าเป็นกิจกรรมเสริมของโรงเรียนนะคะเช่นกิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมซ่อนสิ่งแวดล้อมเด็กเนี่ยแค่พาเด็กไปเก็บขยะริมถนนมันได้เร็วแต่ตอนนี้มันไม่ได้เราต้องพาเข้าสู่ชุมชนเมื่อชุมชนมีการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องแหล่งน้ำเราต้องพาเด็กไปลงมือทำพอเขาลงมือทำปั๊บเนี่ยแม้ว่าเขาจะได้ใส่ทรายเพียงซอบเดียว เขาจะเกิดความประทับใจเมื่อเขากลับมาเลยวันนี้เนี่ยเขาได้ทำนะตรงนี้เขาได้ทำคือสร้างมาจากมือเขาแล้วก็เห็นจริงๆแล้วเขาก็สามารถไปเล่าให้เพื่อนถึงใกล้ง่ายท่านที่โรงเรียนนั้นฟังได้นะเขาไปสามารถที่พูดคุยได้ว่าเนี่ยที่บ้านเขามีควายนะวันนี้จะมีไอ้คานาโนมาทำนะควายสามารถช่วยได้เขาได้นะตอนนี้คือเขาพูดได้หมดเลยค่ะนั่นคือลักษณะของการซ่อนกระรูปแล้วก็คือซ่อนบูรณาการนะบูรณาการแบบซึมซับ ซ่อนทุกกระบวนการซ่อนทุกวัยซ่อนทุกสถานที่
จริงๆเนี่ยองค์ความรู้เนี่ยมันต้องมี มี center นะครับต้องมีเขาเรียกว่ามีคล้ายๆเป็นสถาบันมากกว่า นะครับ การที่เราทำให้มันเป็นระบบเป็นบรรทัดฐานที่ดีเนี่ยหรือเป็นสถาบันขึ้นมาเนี่ย การเข้าไปศึกษา การเข้าไปเรียนรู้เนี่ยก็จะมีขั้นตอน สุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่า เมื่อจบแล้วเนี่ยคุณสามารถจะเอาไปใช้ได้อย่างไร มันก็เหมือน การเรียนนะครับ อ่านไม่ใช่เรื่องยากเพราะใครก็อ่านออกแต่ความเข้าใจเนี่ย มันยากกว่าเพราะอ่านแล้วต้องเข้าใจแต่ยากกว่าความเข้าใจนั่นคือว่า คุณเอาไปใช้มันได้อย่างไร นี่ก็เหมือนกันก็ถามว่าเอ๊ะเราจะไปเอาไปใช้ หรือเอาไปเรียนรู้กับมันเนี่ยทำได้ไหมทำได้แต่ต้องมีสถาบันที่จะสอน และสามารถจะผลักดันตรงนี้ให้ไปสู่กระบวนการใช้จริงได้นี่เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น นะครับในเรื่องของการกระจายความรู้